สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาสอน สร้างโลก กว้างๆนะครับ โลกว่างที่ไม่มีภูเขาไม่มีอะไรนะครับ มีคอมเมนต์ถามเข้ามานะครับ เราเลื่อนมา ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จะเป็นโลกกว้าง เอาไว้สร้างบ้านสร้างอะไรเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ตรงนี้ จะเป็น เป็นเหมือน แมปที่มันแถมมากับเกม มายคราฟ อะครับ อ้าวทำไมไม่มาล่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ เน็ตน่าจะช้านะครับ จะเป็นแมป ที่แถมมาแบบนี้นะครับ เราสามารถกด แล้วก็กดเริ่มเกมได้เลยนะครับ เราก็จะเกิดอยู่บริเวณที่เราเลือกตามแมป โอเคนะครับ ของเราสร้างพื้นที่กว้างไม่มีสิ่งปลูกสร้างคือตรงนี้นะครับ แล้วกดเริ่ม นี่นะครับก็จะมาเป็นแบบนี้เลยครับ เป็นพื้นโล่งๆกว้างๆแบบนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ